เปิ่นบ่ไปคือเปิ่นบ่ชอบ
ใส่ซอสหม่าล่าเข้าไปนะครับ
ชอบต้องหลอมลูกหลาน้เขาอยู่
โอ
เออมันมันมีไผว่ะ
คือน่ากินขนาดเลยนะครับ
ชอบไปอ่ะ
เป็นหมูเป็นสามชั้นเป็น ลูกชิ้นนะครับ ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับใครจะชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราใส่เสร็จปุ๊บเราก็มากวนให้มันเข้าๆกันนะฮะ
เอาหน้าเอาหน้าออกไปหน่อยก็ได้
เมนูนี้นะครับแนะนำว่าใครกินก็ได้นะครับ
เอ๋ไปเป็นเป็นนั่นได้
สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันที่ช่อง MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับ เป็นวันสงกรานต์เนาะ
ยกเกี่ยวน่ะ
เราก็จะมีกับข้าวนะครับที่ แปลงกินกับครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะทำอย่างห้องนะครับ ไปดูกันเลยครับ เรามีลูกๆหลานๆนะครับญาติพี่น้องที่มากินด้วยกัน วันสงกรานต์นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเดี๋ยวเอานี้วางก่อนนะครับ มันบดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมนูพื้นบ้านนะครับ ก็จะมีมาม่าเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข่า ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แต่ว่าผมจะใส่ข่าแน่นอนใส่แค่ตะไคร้กับใบมะกรูดนะครับ ใส่ลงไปก่อน
คนไทยก็ได้กูเลย
นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใส่มาม่าเข้าไปนะครับ เข้ามาเข้ามาถ่ายใกล้นี่ก็ได้ ได้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นเมนูให้ละอ่อนตัวคนใหญ่ตัวนะครับ ไผ่ขยักเข้าก็เดี๋ยวเข้ามาตักเองเลย
กูเขียนน้ำปากค่ะ
ใส่เข้าไปหมดเลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่พริกเผานี่นะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ มันอาจจะฮ้อนหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้วันสงกรานต์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเวลาเราต้มเสร็จเป็นอย่างไรพ่องนะครับ แต่ว่า เราจะใส่ส่วนผสมนี้นะครับ ก็จะมีลูกชิ้นเห็ดแล้วก็ หมูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่รวมกันนะครับ รอน้ำให้มันเดือดก่อนนะครับ เพื่อมันจะได้อร่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าต้มแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่เครื่องเข้าไปนะครับ เป็นหมู เป็นสามชั้น เป็น ลูกชิ้นนะครับ ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ใครจะชอบแบบไหนก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราใส่เสร็จปุ๊บเราก็มากวนให้มันเข้าๆกันนะฮะ
เอาหน้าออกไปหน่อยก็ได้
เมนูนี้นะครับแนะนำว่าใครกินก็ได้นะครับ
เอ๋ไปเป็นเป็นนั่นได้
แต่วันนี้มันเป็นวันสงกรานต์วันที่สิบสี่นะครับ
รวมหยาด
ก็เลยอยากจะกินอย่างร้อนๆเพราะว่าแห้งกันมาหมดละ ไปดูกันนะท่านผู้ชม
ยัมมี่ยัมมี่
เอาก็ต้มมาม่าไปตัวนะครับแล้วก็จะมีซอยจุนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นกุ้งก้ามกรามนะครับเราก็ บ่เคยกินสักกำเตื้อนะครับก็ลองมากินพอว่ามันจะเป็นรสชาติอย่างไรนะครับกุ้งก้ามกราม ตัวนี้ก็จะเป็น หมาล่านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำหมาล่ากันนะครับ
คนเปิ่นแบบไปคือเปิ่น
ใส่ซอสหมาล่าเข้าไปนะครับ โอ้โห
เออมันมันมีไผ่ว่ะ
คือน่ากินขนาดเลยนะครับ
แล้วไปอ่ะ ไปเจ้าคำไง มัน
มีใครรู้ใจ
ไปจะขัดแล้วมันมามาห้ามซ้ำบ่จัง ลาจูนลองเอามาให้ป้าแล้วอันน่ะมาม่าที่มันไฟไฟนะวะ
คลิปนี่ก็ยังมันแจ้งวะ
มาแล้ว เอาไปเพิ่นเพิ่นมัก ยัง
โอเคครับคุณนาย
บะเลงกันเนี่ยผู้ผามไหนผาจะอีกินไม่ได้เนาะลุงเนาะ
อร่อย
มาเรงอ่ะ
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นปลาเผานะครับที่เราเอามาเผากินกับน้ำจิ้มสามรสนะครับ
ล่างล่างของหลานพอล่างพอหลุมพอ
น้าเอ๋
ครับ
น้องต้องการอีกศูนย์แปดไม้
น้องเอาติบลาด
ก็คือร้อยแปดไม้
เอาเป็นเป็ดร้อยไม้กันเลยกะไอ้ผา
ขาไปแล้วไหม
ต้องการอีกแปดร้อยไม้
แล้วแม่
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็วันที่สิบสี่นะครับ ก็ปิ๊กมาบ้านเมืองเปานะครับก็มากินกับญาติพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ขอปอตะอี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะมาทำอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วผมจะมาทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
นาง ห้ามเมาเหล้าห้ามเมาเหล้า
อร่อยมาก
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับอ่า
บ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่าปีละดาไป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 
<laughs>
อ่าปีละดา
ขอบคุณค่ะ
อ่าคนละร้อย ไอ้คนละร้อยเออเอาแม่แม่แม่นี่แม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 ่นี่แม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 ่ แม่ เอาเลย มาเลย
ขอเลย
อ่าแม่แม่แม่อ่ะ ซาบาระ โอ้ ก็